เจ้ามาแล้วจ้า
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้
โอ้ย เอา
โห
พายเข้าโดนไข่พ่อ
เฮ้ยโดนขา
ประกาศเลยนะ
ไม่ลืมจ้ะ
ทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ พระครูมั่น พานุวัฒน์ เสด็จแล้ว
กาญจนา ประกาศแปลกๆแต่ว่าน่าจะใช่นะ
ไม่สิไหมคะ
เข้าไปเลยจ้ะ
อยากเห็นหน้าแล้วเป็นยังไงเนี่ย
เจ้ามาแล้วจ้า
เอ้ย เอ้ย
อะไรไปนี่
อะไรของมึงเนี่ยมา
เจ้า
กูก็รอเอลวิสมาไม่มาเอลวิส
ก็ฟังอยู่
อะไรเนี่ย
ก็เจ้าไงที่เตรียมมานะไม่ใช่หรอไม่สง่างามหรอ
นี่เทวดารับกระเบื้องแล้ว
เอาแล้วลำแบบไหนเอ้า
มันไม่ได้มึงไปลำอย่างนี้ตายห่าเลยลำอย่างกูนี่
เขาบอกแล้วไม่มั่นใจด้วย
เดี๋ยวกูเข้าไปเคลียร์ทางให้ก่อนแล้วก็ดูกูลำเข้าไปด้วย
ลำยังไงก็ลำให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้แหละ
ลำอย่างเออาทิตย์ลูกบ้านโป่ง
ลำแบบไหน
ไม่เคยดูไม่ถูก
ไม่เคยดู
เขาจะยิ้ม ยิ้มกว่าสายตามองหาแม่แม่ในตาเขาเนี่ย
ลิ้นนะลิ้น
หนับเข้าไปนั่น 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 พอมาถึงตรงนี้ซอยเลย
เฮ้ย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 
เข้าไปไหนแล้วนะ หายเข้าไปแล้ว
สวัสดีปาร์ค
เอ้ยปาร์คไหน
ก็แม่เขาเรียกรับเป๊ปซี่เขาบอกชื่อปาร์ค
คนละคนกัน
ชื่ออะไรจ๊ะ
ธรรมดาชา
เป็นใครเนี่ย
เอ้าเป็นเจ้านะสิ
อุ้ย ขอถวายโลงเย็น
เฮ้ย ถวายบังคม
อ้าวชีวิตจะได้ร่มเย็นเป็นสุข
นั่นมันถวายพระแล้วไม่ใช่
ถวายสวัสดีพุทธจ้ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าจ้ะ
นะ ที่เมืองพูดแบบนี้เหรอ
ขนาดแบบนี้จ้ะครับ
ว่ายังไงล่ะ
มากับพระครูมั่น
มาพระครูมั่น
พุทธจ้ะ
ของลูกสาวเรา
พุทธจ้ะ
ชื่ออะไรพระครูมั่นชื่ออะไร
รอแป๊บ
อะไรวะ
พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
พุทธจ้ะ
พระครูมั่นลูกสาวเรา
แมน
มาด้วยกัน
ถูก
เป็นใคร
มหาเล็ก
บ้านเล็ก ชื่อ อะไร
รัชดา
รัตนามหาดเล็กของพานุวัฒน์
และโอ้โห นั่งอยู่กับใครนะจมูกโด่งดีจังเลย
พระมเหสีเราเอง
สวยนะเนี่ย
สวยไหมล่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
กาญจนา
ว้าวเสด็จแม่กาญจนา
ใช่
อุ้ยเมืองนี้ดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
เอาพ่อแก่มาตั้งหน้าเมืองจ้ะ
เฮ้ย
โบท็อกให้มั่งนะหน้าเหี่ยวแล้ว
นั่นลูกชายเรา
ใครนะ
ลูกชาย
ชื่อ
ธรรมรัตน์
ตอนอยู่ในท้องนะเขากินลกแม่เขาเปล่า ทำไมเขาแก่แซงพ่อกับแม่ล่ะ
เจ้าคนใดผิดแล้ว
ปากดีจังเลย
ไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยลก
ลูก
อ๋อ ลูก
เจ้าพี่
เด็กพ่อ ลูก
ไม่เอาเด็ดแม่ เด็ดแม่อย่าหันขวาบ่อย
ทำไม
เดี๋ยวจมูกจะไปแทงตาลูกเข้า มันโด่งเกินไปนะเนี่ย โอ้หัวเราะมากไม่ได้เดี๋ยวไหมฉีก
ยังไม่ได้ตัด
ลิเกคณะนี้หยุดงานไม่ได้เลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
กลับมาหน้าไปเหมือนเดิมกันทุกคน
หยุดงานจ้องจะทำหน้ากันนี่ผมก็ไปมาเหมือนกันเกาหลี
เอาไปทำหน้าใช่ไหมล่ะ
ไปทำโด่ง
อ๋อไปทำให้จมูกโด่ง
มันได้ทำที่จมูกแต่ไม่รู้มันไปโด่งที่ไหนก็ไม่รู้หมอมันฉีดตรงไหนก็ไม่รู้รับ
มึงไม่ได้ทำหน้าแล้วล่ะอย่างนั้นน่ะ
และนี่จะมาแต่งงานกับใครเนี่ย
ถึงว่าใส่คิตตี้หวานเจี๊ยบเลย
อ้าว
กางเกงในเมีย
ไปทำโด่งมานี่เอง
นู่นนู่นนู่น คู่แต่งงาน
ไหนล่ะ
นู่น นู่นตัวนู้นเห็นไหมน่ะ
ว้าว วันนี้ใส่ชุดสีม่วงซะด้วย
เฮ้ย
ใครนะ
มองคนไหนน่ะ
น่ะ
เอ้ยทำม่วงนั่นราชครู
ราชครูเหรอ
มองยังไงเป็นลูกสาวเราน่ะ
นึกว่าไม่ครัววัดบางพลีใหญ่ อ๋อองค์นี้
นี่
พลังใจม่วง หวัดดีพุทธเจ้า เดี๋ยวจะไปเรียกพระกุมารเข้ามา
ไปตามมาเลยบอกพ่อกับแม่อยากเจอหน้าแล้ว
พุทธเจ้า เฮ้ยไอ้ท้อง กูเข้าไปแล้ว โอ้นั่งกันเต็มร้านเลย
เป็นไง โอ้
เข้ายากเจอมึงขอให้มึงเข้าไปห้าเข้า
กูไม่กล้าเข้าไปหรอก
เอามึงไม่เข้าไปมึงจะมี
คนเยอะแบบนี้เขาจับได้กูก็ตายสิ
ถ้าเกิดมึงไม่เข้ามึงก็ตายเหมือนกันเข้าไปเถอะอยากมีบ่อกุ้งก็ต้องใจกล้า
เอาไงอะ ยาก
ไปดิ
ชื่ออะไรนะพานุวัฒน์ใช่ไหม
พานุวัฒน์
แต่เขาดุไหมอะ
ใจดี
จริงเหรอ
เออ
เจ้าขุนทองปลอมตัว ใจก็กลัวกลัว กล้ากล้า กลัวคนรู้ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเชชัย พ่อตาเอ๋ย แม่ยายเอ๋ย
ได้ยินหรือเปล่าเจ้าพี่
ว่าผม
ได้ยินกาญจนา
เป็นเคยของใคร
ที่ว่าสงสัยจะไม่กล้าเข้ามา
นั่นน่ะสิเพคะ
ตะโกนร้องเรียกลูกเขาซะหน่อยนะ
พ่อกับแม่อยู่บนสุดเลย
บนสุดเหรอ
เออใจดี
อะไรวะ ตื่นเต้นเลยดิ
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า
เสียง
ลูกเคย พ่อตา อยู่นี่
ส่งพลอแป๊บ
เสียงพ่อตาแล้ว
รีบมาเถิดหนา มาทางนี้ พ่อจะไม่หนี ไปไหน
แม่กาญจนาดีใจ เมื่อโพยภัยพ้น ตัว เมื่อได้ยินเสียงของทูลหัว
สะอึกสะอึก
สิ่งที่ ไม่ตัวก็หาย เข้ามาร่วมเรียง
ไม่ยาย
เคียงขนายจะ
ใหม่ล้างเส้นเสียงอยู่
เป็นลูกเขยของแม่ยาย
ตวาดทำไม
ไหมอยู่จมูกจะไปล้างเส้นเสียงยังไงวะ
มึงรีบเข้าไปเลยเข้าโมโหมึงแล้วเนี่ย
ไม่โมโหแล้ว
เออ
เฮ้ย
นั
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยว
บเข้าไปนั่น
ยังไงนะ
นับเข้าไปนั่น ซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลังสิเออาทิตย์มองสอดส่องสายตาหาแม่ ขวา เออ
เหมือนไหม
ขายคืนขายเออนั่นแหละ นี่ควายเดี๋ยวน้ำลายยืดแล้ว ไป
นับเข้าไปนั้น
เออ
นับเข้าไปนั้น นับเข้าไป
อะไร
นี่
ฮะ
มึงมาเตะก้นกูทำไมเนี่ย ชอบแกล้งเนี่ยยิ่งตื่นเต้นอยู่
ไม่ได้เตะ
เตะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวก่อนมึงชอบแกล้งตลอด
ถ้าจะบ้าจะมั้ง ไป
นับเข้าไปเนี่ย เห็นไหมกูจับได้แล้วอ่ะ
ข่ามึงแน่ๆ
ฆ่ากูเองเหรอ
เออโอ้โห ตีโค้งเป็นบานาน่าโบ๊ทเลย
ขึ้นไปเลยใช่ไหม
เออขึ้นเลย
โอ้
เอา
โห
พายเข้าโดนไข่พ่อ
เฮ้ยโดนขา
โดนฆ่าพ่อ
พ่อไปช้าๆ
พ่อไม่รู้จะรับยังไงเลยลูก
เร่งแรงไปหน่อยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ้าวนี่ไงท่านราชครู